ครับมโนกนขกครับ วันนี้ยังอยู่เนินสะอาดครับอำเภอวังทองพิโลกเนี่ยผมพาไปดูทะเลหมอกกันเนี่ย เมื่อคืนฝนตกฮะตกทั้งคืนเลย ก็ตอนเช้ามาก็อากาศดีครับมีทะเลหมอกด้วยครับเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปสวนมะม่วงตายายครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมทะเลหมอกด้วย โอ้ ข้างหน้าเราก็เป็นสวนมะม่วงฮะเนี่ย มะม่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับมี ภูเขาแล้วก็มีทะเลหมอกนะฮะเนี่ยดูดู สวยมากครับผม บรรยากาศสุดยอดครับ โอ้ดูดิครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นสวนมะม่วงทั้งแถบนะครับเนี่ย เนี่ยสวนมะม่วงครับผม มีปลูกกล้วยปะปายด้วย ออกดอกเพียบแล้วครับมะม่วง ตอนนี้อาชีพเขาก็คือสวนมะม่วงครับ อาชีพ ปลูกมะม่วงโดยเฉพาะเลยครับ มานี่แล้วไม่อยากกลับกรุงเทพแล้วครับ <laughs> เนี่ยมีกระต๊อบน้อยด้วย กระต๊อบน้อย ครับ อ่าถึงสวนตายายแล้วสวนนี้ป่ะเนี่ย อ่าเดี๋ยวพาไปดูมะม่วง แท้ๆ ครับเห็นไหมครับทะเลหมอกฮะ ตอนนี้ผมอยู่สวนมะม่วงตายาย มาเก็บมะม่วงกันครับ เนี่ยเห็นไหมครับใกล้ๆ ภูเขาก็มีทะเลหมอก อาชีพชาวบ้านที่นี่ฮะ บ้าน เนินสะอาดเนี่ยจะทำสวนมะม่วงฮะ ทั้งนั้นแหละฮะแทบจะทุกครอบครัวฮะ ทำสวนมะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงมันมะม่วง เขียวเสวยฮะเยอะแยะไปหมดนะฮะ แต่ว่าปีนี้มันไม่ไหวฮะมีโควิดมาเขาก็ ส่งออกกันไม่ได้ก็เลยราคาตกมากฮะ มาสวนเนี่ยราคาสิบกว่าบาทเองฮะสิบกว่าบาทยี่สิบบาท นะฮะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห สามสิบบาทสี่สิบบาทนะฮะ ตอนนี้แย่ฮะชาวสวนก็แย่มากก็ต้องเอาไปแปรรูปฮะทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับ ก็ผมก็เลยมา มาเอาผลผลิตไปทำแปรรูปเพื่อจะช่วยชาวบ้านแล้วก็ ช่วยตัวเองด้วยนะฮะ <laughs> ก็ สัมมาอาชีพครับก็เก็บมาฝากครับมโนกนะครับก็ ก็พามาดูบรรยากาศของแท้ๆฮะเนี่ยในสวนตายายนะครับ มะม่วงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ก็มีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับมโนกนะครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับ